สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะไปเจาะเลือดนำ นี่บ่แม่น <coughs> เจาะอีกเจาะอีก เจาะอย่างเดียว <sighs> พอดีกะ แดดออกอยู่พี่น้องแต่มันละหนาว นี่ถุงมือก็เตรียมมา พอดีกะ จะได้เดินลงมาทางพี่พร้อมแม่นบ่ล่ะ ก็จะเอาไอ้ กระป๋องไปขายนำเพื่อจะบ่ให้เสียเที่ยวเนาะ ก็จะได้เก็บเอ่อสะสม เอ่อเงินไว้เอ่อ อาจจะบ่ได้หลายแต่ก็เก็บสะสมไว้สะสมสะสมสะสมไว้จั่งซี้เนาะเพื่อไว้ให้เด็กน้อย เอ่อซื้ออันนั้นซื้อนี่ เอ่อจั่งไปแลกเอ่อ เอ่อ ทีหลังจั่งซี้นะ เพราะว่าเราเก็บสะสมได้ภายในหกเดือนเราจะแลกเอาเป็นเงินหรือว่าเราจะแลกเอาเป็นแบบซื้ออาหารหรืออิหยังก็ได้ในร้านค้านะร้านที่เราไปเอ่อเขาเรียกว่าหยังขายกระป๋องรีไซเคิลน่ะเนาะจ้ะเนาะเอาไปรีไซเคิลนะ เอ่อ หนูก็จะเดินไปนำ เอานี่ไปขายนำก่อนหนูจะไปเจาะ เลือด เนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย มันหนาวลืมเอาฮอดหมวกมา ฟ้าว <coughs> ฟ้าว คันหูคันตาเด้ <coughs> เป็นแพ้พร้อมบัดนี้ คักอยู่พี่น้องเอ้ยแดดออกดีดี โอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวหนูจะหมุนกล้องไปอีกด้านหนึ่งพี่น้อง ก็เป็นทางเก่านี่ล่ะ เห็นบ่ หนาวหลายมันก็หายใจยากมันก็คือจั่งแบบแสบคอไปนำพร้อมจั่งซี้เนาะ <coughs> โอ้ย เวียนหัวเวียนหัว <coughs> เพิ่งกินยาอั่นอิหยังเกาะอั่น แก้อิหยังเกาะขาดอั่น มันเป็นขาดอั่นธาตุเหล็กนั่นเนาะ ก็เพิ่งกินยาเอ่อหมอสั่งให้กิน คอยเบิ่งให้ไปเจาะเลือดถ้าเบิ่งว่ามันอิหยังจะดีขึ้นบ่ คอยดูผล ทำอะไรไม่ได้ก็คอยดูแต่ผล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 จะออกมา เนาะอันนั้นก็ใช้เวลา กว่าจะเจาะกว่าจะ ไปเช็กกว่าจะนั่นกว่าหมอจะพิจารณา ทุกอย่างใช้เวลาพี่น้อง <coughs> นี่ก็เป็นตึกสูงๆกันเนาะ หิมะก็คงเหลืออยู่นั่นเห็นบ่ มันเริ่มละลายแต่มันหนาว หนาวแบบเย็นปี๊ดเลยแหละ <laughs> โอเคเนาะจ้า ประมาณส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจั่งเจอกัน สวัสดีค่ะ หนาวพี่น้อง แม่ต่ายจะออกมา ขายเนาะแบบรีไซเคิลค่อยดูว่าจะได้เท่าใด ไม่อยากขายเท่าใดคนยืนหลายอยู่ด้านหลังนี่พี่น้อง ประมาณนี้ ไปค่อยดูเนาะจ้ะเนาะ ขายได้ยี่สิบเอ็ดโครนเนาะจ้ะอันนี้แม่ต่ายมาขายเองก็จะเก็บเอ่อบิลอันนี้ไว้เนาะ ไว้สะสมไว้ ยามมากับเด็กน้อยเพื่อจะแลกเป็นอาหารหรือว่าจะเพื่อเอ่อแลกเป็นเงินเนาะจ้ะยี่สิบเอ็ดโครนนี่ก็ประมาณเท่าใดบ้านเรา ก็ แปดสิบเก้าสิบบาทบ้านเราจะได้บ่จ๊ะประมาณนั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า เอ่อทุกอย่างก็เป็นเงิน เก็บกระป๋องเอ่อที่เรากินอยู่บ้านแล้วเราก็มาขายก็ได้ ก็เป็นรีไซเคิลเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ นี่ก็จะมาเจาะเลือด <sighs> เดินมาเจาะเลือดอยู่ นี่ล่ะ อนามัยโรงพยาบาลนี่ล่ะ <sighs> พอดีเจอน้องนำ นี่ น้องก็มาหาเอื้อยก็นานๆทีเจอกันเว้ยเพิ่งตื่นบ่ตินั่น โอเคไหนว่าซั่นโอเค เดี๋ยวเข้าไปก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า มาคอยเจาะเลือดพี่น้องโอ้ยแดด น้องก็นั่งท่าอยู่นี่ล่ะ อันลูกครึ่ง ลูกครึ่งไทย ไทยอุดรสวีเดน ขี้มูกพี่น้องเป็นหวัดโอ้ย โทษเด้อจ้าสวัสดีเด้อจ้าบ๊ายบาย นี่มันจะมียาแก้แพ้อยู่ นี่อยู่ร้านยาเนาะ อันนี้แบบบ่ต้องมีใบหมอสั่ง นี่เนาะนี่ โอเค <coughs> แต่หนูจะมาเอา ใบ เอ่อยาใบหมอสั่งที่มันเป็นแบบแก้แพ้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันแบบบ่ต้องมีหมอสั่งเราก็ซื้อได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปเจาะเลือดมาเนาะแหมตรงนี้นี่มันช้ำ แหมเขาก็เลยเจาะตรงนี้ให้บ่ได้แม่นบ่ล่ะเขาย้านมันอักเสบ แล้วเขาก็เลยย้ายมาเจาะตรงนี้เนาะบัดนี้ตรงข้อมือนี่ ก็ปวดแขนเลยล่ะพี่น้องข้างขวานี่เนาะแต่เราก็อดเอา เนาะจ้าเดี๋ยวก็ค่อยฟังผลใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่หรือว่าจั่งใด โอเคเนาะจ้า